สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่ลู่โจนะครับและคณะของจินถิงซานนั้นได้เดินทางมาถึงยังสถานศึกษาไทซูบัดนี้นะครับในส่วนของลู่โจก็ได้ใช้ฝ่ามือสละปัญญาเล่นงานไปที่ในส่วนของม่านพลังนั้นนะครับได้ทำลายหอคอยหลักซึ่งเป็นใจกลางของทุกสิ่งทุกอย่างที่ ช่วยในการเสริมพลังของม่านพลังและแน่นอนนะครับเมื่อม่านพลังถูกทำลายลงสถานศึกษาไทซูนั้นถือได้เลยว่ามันนั้นถึงคราวจบเฮแล้วนั่นเอง การตายของประมุขอย่างลินซินก่อนหน้านี้เพียงคนเดียวก็สร้างความสิ้นหวังให้กับชาวในส่วนของสำนัก ไทซูมากพอแล้วนะครับแต่ในเวลานี้สถาบันศึกษาไทซูนั้นก็ได้โดนกำจัดแกนกลางนะครับทำลายหอคอยที่เป็นสารที่สร้างเขตแดนพลังซ้ำเข้าไปอีกนะครับ พวกเขานั้น ไม่อาจที่จะ <coughs> สามารถต้านทานศัตรูได้แน่นอนเพราะว่าในตอนนี้ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าออกสถานศึกษาแห่งนี้ได้ตามต้องการจะจบเฮแล้วอนาคตของสถานศึกษาไทซูมันจบลงแล้วเหล่าผู้อาวุโสที่ยังคงรู้สึกผิดนะครับ หลายคนเองก็รู้สึกผิดพลาดมากที่ไปหาเรื่องกับจินถิงซาน ใครจะคิดกันเล่าว่าด้วยการตายของหลินซินนะครับมันสร้างความสิ้นหวังให้กับพวกเขามากมายแล้วเมื่อต้องมาเจอหน้ากับพลังฝ่ามือของลู่โจนะครับมันทำให้เหล่าสาวกสิ้นหวังมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอีก เหล่าผู้โสนะครับในเวลานี้ต่างก็ตั้งคำถามทำไมสถานศึกษาไทซูต้องท้าทายจินถิงซานด้วยทำไมถึงไม่มีใครยืนการให้ลินซินไปขอโทษในวันนั้นถึงแม้ว่าจะเสียใจสักแค่ไหนนะครับแต่ในตอนนี้นั้นพวกเขาก็ไม่อาจที่จะแก้ไขมันได้อีกแล้ว นอกเหนือจากคนของสถานศึกษาไทซูนะครับผู้ฝึกยุทธที่ซ่อนเฝ้าสังเกตการต่างก็กลืนน้ำลายในเวลาเดียวกันก็มีเสียงดังขึ้นมาจากรถม้าล่องเมฆาก่อนหน้านี้ข้าเคยให้โอกาสพวกเจ้าแล้วแต่พวกเจ้ากลับไม่เห็นค่ามันนี่คือการลงโทษเล็กๆน้อยๆจากข้าไม่มีใครกล้าพูดหรือตอบโต้อะไรกลับมานะครับพวกเขาทำได้เพียงแต่นิ่งเงียบรถม้าลอยฟ้าที่ทำลายแกนกลางของเขตแดนพลังเสร็จก็ได้เดินทางจากไปในทันทีผู้ฝึกยุทธที่ซ่อนตัวต่างก็ ที่ฝึกยุทธที่ซ่อนตัวอยู่ต่างก็คิดอะไรขึ้นมาได้มันจะคงเป็นการดีกว่าถ้าหากพวกเขาไม่ท้าทายจินถิงซานแม้แต่ม่านพลังของสถานศึกษาไทซูยังถูกปรมาจารย์จินถิงซานคนนี้ทำลายด้วยฝ่ามือเพียงแค่ฝ่ามือเดียว1 ชั่วโมงต่อมารถม้าล่องเมฆาบินอยู่เหนือสำนักเฮงชู สำนักเฮงชูนะครับ ทำไมลู่โจถึงมาที่นี่ เดี๋ยวเราได้รู้กัน ผู้อาวุโสและสาวกของสำนักเฮงชูไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาไทซู ทุกคนได้แต่จับจ้องไปที่รถม้าล่องเมฆาที่ลอยอยู่บนฟ้า รถม้าล่องเมฆานะครับได้บินตรงมาด้วยความเร็วสูงจนไม่น่าเชื่อ ดูเหมือนว่าลู่โจของเราวันนี้นะครับจะไม่คิดที่จะมาเสียเที่ยวแน่ หลังจากนั้นไม่นานนะครับเหล่าสาวกทั้งหลายก็เห็นดาบที่เต็มไปด้วยพลังสีฟ้านะครับ ดาบพลังนั้นพุ่งเข้ามาหาพวกเขาดูเหมือนว่ามันจะเป็นดาบที่มีขนาดเล็กที่สวยงามนะครับที่รอบดาบเต็มไปด้วยพลังที่อัดแน่น ดาบเล่มเล็กกำลังปลดปล่อยนะครับรูปอักขระออกมามันเป็นอักขระที่แฝงไปด้วยแสงสีฟ้าคลูด เมื่อพลังดาบเข้าปะทะกับม่านพลังนะครับในตอนนั้นก็เกิดประกายไฟไปทั่วไม่นานนักพลังดาบก็ได้เจาะทะลุม่านพลังนะครับก่อนที่จะฝังตัวลงสู่พื้นดินและแล้ว ตูมม่านพลังของสำนักเฮงชูแตกออกเป็นเสี่ยงๆหลังจากม่านพลังหายไปนะครับรถม้าลอยฟ้าก็ทำเช่นเดิมได้หันหลังกลับก่อนที่จะลอยลับไปในขอบฟ้าตัดภาพมาที่ณพระราชวังตะวันออกของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์องค์รัชทายาทหลิวจือรู้สึกมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดนะครับในตอนนี้ตัวเขากำลังเพลิดเพลินไปกับการทำเพลงและการชื่นชมภาพวาดที่อยู่ตรงหน้า ฝ่าบาทผลการต่อสู้ของหลินซินและจีเทียนเต้าออกมาแล้วขอรับขันทีคนหนึ่งนะครับได้มาพูดรายงานกับหลิวจือด้วยความเคารพหลิวจือถอนหายใจก่อนจะพูดออกมา ข้าพนันได้เลยว่าจีเทียนเต้านั้นคงไม่คาดคิดว่าพวกเราจะมีไพ่ตายที่ทรงพลังแบบนี้จีเทียนเต้ายังคงยึดติดกับความสำเร็จที่เคยมีมากเกินไปและเพราะแบบนั้นจึงทำให้ตัวเขาพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชสินะ องค์ชาย มัน ผลลัพธ์ก็คือขันทีไม่กล้าที่จะพูดต่อเอาละไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะข้าจะอธิบายเรื่องชุดเกราะให้กับเสด็จพ่อได้ฟังเองในขณะที่เสด็จพ่อเก็บตัวฝึกฝนข้าจะรับผิดชอบส่วนที่เหลือในการกำจัดจินถิงซานเองหลิวจูได้พูดออกมาอย่างมั่นใจนะครับ อีกไม่นานเสด็จพ่อของข้าก็จะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบและรวบรวมชนเผ่าอื่นทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวได้แน่หลังจากหลิวจือพูดจบนะครับตัวเขายังคงเห็นขันทีคนเดิมไม่จากไปไหนเมื่อเห็นแบบนั้นหลิวจือเริ่มแปลกใจเฮ้เจ้ายังยืนบื้ออะไรอยู่ตรงนี้อีกขันทีนะครับตัวสั่นเล็กน้อยก่อนที่จะคุกเข่าลง ขออภัยด้วยองค์ชาย ขออภัยด้วยหลินซินพ่ายแพ้ขอรับหลินซินประมุขแห่งสถานศึกษาไทซูได้เสียชีวิต บนยอดเขาดันยางแล้วพะยะค่ะ หลิวจือที่ได้ยินแบบนั้นนะครับตัวแข็งทื่อดวงตาของเขาเบิกกว้างก่อนจะเหลือบมองไปที่ขันทีที่คุกเข่าน้ำเสียงแหบห้าวของหลิวจือก็ได้ดังขึ้นอะไรนะ หลินซินเขาได้พ่ายแพ้ให้กับจีเทียนเต้าด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวขอรับ เขานั้นได้พ่ายแพ้กับจีเทียนเต้าและเสียชีวิตอยู่ที่หุบเขาดันหยางขันทีตอบตรงไปตรงมานะครับแม้ว่าตัวเขาจะกลัวมากก็ตามแต่ขันทีไม่อาจจะโกหกหรือปิดซ่อนอะไรได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับดวงตาของหลิวจือก็เดือดดาลราวกับเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้สีหน้าที่ดูซับซ้อนของเขานะครับก็พูดออกมาด้วยความสับสนมันเป็นไปได้ยังไงกันหลิวจือไม่อาจยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้พลังวิเศษของชุดเกราะนั้นไม่ได้ถูกใช้งานอย่างนั้นเหรอ ฝ่าบาทจีเทียนเต้าไม่ได้ลงมือต่อสู้ด้วยซ้ำไปขอรับ หมายความว่ายังไงนี่มันแปลกจนเกินไปแม้ว่าพลังวิเศษจากชุดเกราะจะไม่ถูกใช้งานก็ตามแต่พลังป้องกันที่ชุดเกราะมีนั้นก็ยังมีอยู่ในระดับจัดได้ว่าอยู่ในระดับความสุดยอดนอกจากนี้หลินซินเองก็เป็นผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว8กีบ ไม่ว่ายังไงอูฐที่ผอมแห้งก็ต้องใหญ่กว่าม้าอยู่ดีหลินซินจะพ่ายแพ้กับจีเทียนเต้าโดยที่จีเทียนเต้าไม่ได้เคลื่อนไหวได้ยังไงกันฝีมือของยู่เฉิงไฮอย่างนั้นสินะหรือเป็นดาบปีศาจยู่ฉางหลงกันล่ะหลิวจือถามออกมาอย่างไม่พอใจการที่จีเตียนเต้าไม่ต้องลงมือทำอะไรนั่นก็หมายความว่ายู่เฉิงไฮและยู่ฉางหลงเป็นคนที่ลงมือจัดการกับหลินซินเพราะในบรรดาสาวกทั้ง9คนนะครับตัวเขาคิดว่าสาวก2คนนี้มีความสามารถและความเป็นไปได้มากที่สุดที่ มีฝีมือมากพอจะจัดการกับหลินซินได้แต่อยู่เฉิงไฮหมกมุ่นอยู่กับการต่อสู้ณมณฑลยู่เฉิงไฮคงไม่มีเวลาว่างมากพอออกจากสนามรบมาต่อกรสังหารหลินซินได้ยิ่งไปกว่านั้นอยู่เฉิงไฮยังขัดแย้งกับผู้เป็นอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันทั่วยุทธภพ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็เห็นที่จะเป็นอยู่ช้างหลงดาบปีศาจอย่างนั้นสินะแต่ว่านะครับ สิ้นคำพูดของ องค์รัชทายาท ขันทีกับสายหัว ไม่ใช่ขอรับผู้ที่จัดการกับหลินซินคือศิษย์ลำดับที่3ต้วนมู่เซิงพะยะค่ะสีหน้าของหลิวจือเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งตัวเขานะครับได้ถามออกมาด้วยความตกตะลึงต้วนมู่เซิงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว ต้วนมู่เซิงเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบแล้วอย่างนั้นเหรอ องค์ชายหลินซินประเมินพลังของเขาทำเกินไปและเพราะความประมาทเขาจึงถูกต้วนมู่เซิงใช้หอกโจมตีชุดเกราะที่หลินซินสวมใส่นั้นไร้ประโยชน์ คำตอบที่ตอบกลับมาทำให้หลิวซือนั้นขมวดคิ้วนะครับชุดเกราะไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอตัวเขาไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้นะครับในตอนที่หลิวจือได้รับชุดเกราะมาตัวเขาก็ได้ทดสอบพลังกับชุดเกราะแล้วนะครับผู้ที่มีพลังขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือขั้นหยวนเสินเจียไม่สามารถทำอะไรชุดเกราะตัวนั้นได้แน่แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันขันทีพูดต่อหลังจากที่หลินซินตายจีเทียนเต้าก็ได้ใช้พลังฝ่ามือของตัวเองทำลายม่านพลังของสถานศึกษาไทสู่หนำซ้ำยังทำลายม่านพลังของสำนักเฮงชูด้วยดาบอีกขอรับหลิวจือไม่อยากฟังรายงานอีกต่อไปตัวเขาหลับตาและพยายามระงับความโกรธแค้นไปได้แล้ว ขันทีรีบวิ่งหนีไปในทันที เมื่อหลินจือนะครับ ตัวทีครับ เมื่อหลิวจือนะครับ สงบสติอารมณ์ได้ตัวเขาก็ลืมตาขึ้นข้าจะต้องขอความช่วยเหลืออีกไหม ข้าควรจะปล่อยความช่วยเหลือข้าควรจะขอความช่วยเหลือจากยอดฝีมือผู้ลึกล้ำคนนั้นต่อไปดีไหม หลิวจือได้แต่ขมวดคิ้วนะครับ ตัวเขาไม่คิด วิธีรับมือไม่ได้อีกต่อไป ตัวเขาปวดหัวมาก แล้วยอดฝีมือลึกลับคนนั้นคือใครกันแน่ ชายคนนี้เป็นใครกัน ที่แม้แต่องค์ชายนะครับ ผู้ที่ มียศถาบรรดาศักดิ์อันยิ่งใหญ่นะครับ และมีอำนาจเหนือฟ้าดินนั้นกำลังได้รับคำปรึกษาและ ได้ให้เขานั้นเป็นที่ปรึกษาชี้แนะกัน ในขณะเดียวกันนะครับ การตายของหลินซินบนยอดเขาดังยานนั้นก็แพร่ไปทั่วยุทธภพ หากมันเป็นเพียงแค่ข่าวการตายของหลินซินมันคงไม่แพร่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ เพราะนอกจากการตายของหลินซินแล้ว ยังมีข่าวการทำลายม่านพลังอีกด้วย ม่านพลังของทั้งสองถูกฝ่ามือและพลังดาบทำลายไปอย่างง่ายดายม่านพลังที่ถูกทำลายและ ม่านพลังที่ถูกทำลายจะทำให้สำนักเฮงชูและสถานศึกษาไทซูนะครับไม่อาจป้องกันฐานที่มั่นของตัวเองจากศัตรูที่มีได้ การทำลายม่านพลังถือเป็นการสร้างหวาดกลัวที่ได้ผลมากที่สุดแล้ว ในอดีตเราผู้ฝึกยุทธต่างสำนักต่างๆนะครับ จากสำนักต่างๆ มักจะซ่อนตัวอยู่หลังม่านพลัง แต่ในตอนนี้จินถิงซานได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ต่อให้อยู่หลังม่านพลังก็ไม่อาจปกป้องทุกคนได้ ถ้าหากเป็นศัตรูกับจินถิงซาน จินถิงซานศาลาหม้อเทียนภูเขาทองนี้สามารถทำลายม่านพลังได้อย่างง่ายดาย แล้วใครกันเล่าจะกล้ายืนหยัดต่อกรกับจินถิงซานต่อไป แม้แต่สำนักใหญ่อย่าง สำนักหยุนเทียนลั่วที่มีม่านพลังกว่า 20 ชั้นยังต้องระมัดระวังตัวให้ดีแน่นอน สำนักที่ไม่ได้ใหญ่อะไรนั้นต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่า การทำลายม่านพลังทั้งสองนะครับ เป็นเป้าหมายที่ลู่โจเล็งไว้แต่แรกตัวเขาต้องการขัดขวางไม่ให้สำนักไหนเคลื่อนไหวในยามที่ตัวเขากำลังฝึกตัวเก็บตัวฝึกฝนนั่นเอง เมื่อรถม้าลอยฟ้ากลับมาที่จีนทิงซานหมิงซื่ออินก็ได้พูดขึ้น หลังจากที่ท่านอาจารย์ทำลายม่านพลังด้วยฝ่ามือและพลังดาบได้แล้ว ในอนาคตข้าก็ไม่คิดว่าจะมีใครกล้าดูถูกจินทิงซานได้อีกแล้วล่ะตวนมูเซิงพยักหน้าเห็นด้วย มันก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละ นอกจากนี้ศิษย์พี่รองยังกลับมาแล้วด้วย ในตอนนี้ก็เหลือแค่เวลาเท่านั้นที่พวกเราชาวจินถิงซานนั้นจะกลับมาอยู่ในยุครุ่งโรจน์อยู่ในยุครุ่งโรจน์อีกครั้ง ในขณะที่รถม้าล่องเมคากำลังลงจอดในตอนนั้นก็มีเสียงไพเราะดังมาจากขลุ่ย มันเป็นเสียงที่ดังออกมาจากศาลาทางใต้ท่วงทีนะครับท่วงทำนองบางครั้งก็รวดเร็วบางครั้งก็เชื่องช้า มันเปรียบได้กับพายุที่เกรี้ยวกราดนะครับ มันทำให้ทุกคนที่ได้ฟังนั้น รู้สึกเหมือนกับได้สัมผัสกับสายฝนที่โปรยปรายที่คอยปลอบประโยนผู้ที่ได้ยิน เมื่อหมิงซื่ออินนะครับได้ยินเสียงคุยก็อุทานออกมาว่านะนี่มันอย่าบอกนะว่าหอยสังจะเรียกสัตว์ร้ายให้มาที่นี่นะหมิงซื่ออินนะครับผู้มองเห็นทิวทัศน์ได้ดีที่สุดตัวเขาเหลือบมองไปรอบตัวหมิงซื่ออินสังเกตเห็นนะครับม้าตัวหนึ่งที่มีแผงคอเป็นสีแดงลำตัวของมันขาวราวกับหิมะดวงตาของมันเป็นประกายแสงสีทองระยิบระยับม้าตัวนั้นกำลังมุ่งหน้ามาที่จินถิงซานหมิงซื่ออินเห็นแบบนั้นก็นึกไปถึงเทียนกูนะครับที่เคยเจอท่านอาจารย์ มีสัตว์ร้ายที่พยายามทำลายม่านพลังตวนหมู่เซิงได้ฟังแบบนั้นตะโกนขึ้น เจ้าสัตว์ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าน้อยแน่มันบังอาจมากมันกล้าดียังไงที่บุกมาถึงจินถิงซานแบบนี้ <coughs> ตวนหมู่เซิงไม่รอช้านะครับได้ยกหอกราชันของตัวเองขึ้นก่อนจะพุ่งตัวไปหาม้าตัวนั้นอย่างรวดเร็วม้าตัวนั้นนะครับที่เห็นตวนหมู่เซิงพุ่งเข้ามาก็ได้ยกขาหน้าของมันขึ้นขาหน้าที่มันยกขึ้นนะครับสูงกว่า2 ฟุตได้มันได้จ้องไปยังตวนมู่เซิงก่อนที่จะเริ่มวิ่งหนีตวนมู่เซิงตกตะลึง สัตว์ร้ายนี่พยายามจะขู่ข้าอย่างนั้นเหรอณ ที่ด้านบนของศาลาทางใต้ยวนเอ๋อที่บินผ่านบนฟ้าก็พูดออกมาศิษย์พี่ทั้งหมดเป็นความผิดของท่านเหตวนมู่เซิงถือหอกราชันด้วยมือข้างขวานะครับส่วนมือข้างซ้ายเขากำลังเกาหัวอยู่ตัวเขาไม่เข้าใจสิ่งที่หยวนเอ๋อพูดพวกเราเกือบจะจับม้าตัวนั้นได้แล้วแท้ๆอีกนิดเดียว ขลุ่ยก็ดังนะครับก่อนหน้านี้นั้นได้เงียบไปธิดาหอยสังนะครับเงยหน้ามองรถม้าล่องเมฆาด้วยสายตาที่อ่อนโยนสาวน้อยได้ยิ้มให้กับตวนมู่เซิงก่อนที่จะพูดกลับมาพูดออกมาว่าพวกท่านทุกคนกลับมาแล้วหลู่โจก้าวมาที่รถม้าข้างหน้านะครับในตอนนั้นหัวยูจิงก็บินขึ้นมานางดึงสายธนูก่อนที่จะปล่อยลูกศรออกไปพุฟพุฟลูกศรพลังงานวิ่งตามหลังม้าตัวนั้นก่อนที่จะหายไปในอากาศหัวยูจิงขมวดคิ้วม้านั่นช่างน่าประหลาดใจอะไรเช่นนี้ข้าโจมตีมันไปตั้งหลายครั้งแล้วแต่ทำไมมันถึงไม่ได้รับบาดเจ็บพอได้แล้วลู่โจพูดออกมาอย่างเยือกเย็นหัวยูจิงได้หันกลับมา ท่านปรมาจารย์ และแล้วนะครับในฝั่งของผู้อาวุโสทั้งสี่เองก็ได้ปรากฏตัว สวัสดีท่านปรมาจารย์ผู้ฝึกยุทธหญิงฟานสงโจจี้เฟิงเองก็ได้ออกมานะครับท่านปรมาจารย์ท่านมาได้ทันพอดีสัตว์ร้ายนั้นสร้างปัญหาอยู่ที่นี่ตั้งแต่หัวเช้าแล้ว ผู้อาวุโสทั้งหลายได้ตัดดอกบัวทองคำและกำลังฝึกวรยุทธ์ใหม่พวกเราจึงไม่สามารถทำอะไรได้มากกับม้าตัวนั้นเนื่องจากม้าตัวนั้นเป็นอะไรที่แข็งแกร่งและรวดเร็วเป็นอย่างมากหัวอยู่จิงได้รายงานสิ่งที่เกิดขึ้น หยวนเอ๋อเองนะครับ ทำหน้าบึ้งก่อนจะพูดออกมาท่านอาจารย์ถ้าหากหอยสังไม่ยอมกอมมันม่านพลังคงถูกทำลายอีกครั้งแน่เจ้าสัตว์ร้ายนั่นนี่มันทุกคนที่ยังคงแสดงความคิดเห็นนะครับได้ระบายความในใจเกี่ยวกับม้าตัวนั้นออกมาเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าม้าตัวนี้มันเป็นม้าเจ้าปัญหานะครับที่สร้างปัญหาให้กับทุกคนในเวลาที่ผ่านมาลู่โจยังคงนิ่งเงียบตัวเขารูปเขาก่อนที่จะเหลือบมองไปยังที่อันไกลแสนไกลม้าเริ่มวิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเมื่อมันอยู่ห่างจากจินสิงซาน มันก็เลือกที่จะหยุดพักบนก้อนเมฆลู่โจมองไปที่หอยสังก่อนที่จะพูดออกมามันได้พูดอะไรบ้างหรือเปล่าหอยสังนะครับสามารถสื่อสารกับสัตว์ร้ายได้ดังนั้นนางคงจะสื่อสารกับม้าตัวนี้มาแล้วหอยสังนะครับส่ายหัว มันไม่อยากพูดกับข้าเล่งลัวคารวะรายงานแม้แต่สาวน้อยยังไม่อาจทำให้สัตว์ร้ายตัวนี้เชื่องได้ถ้าหากมันยังคงเกรี้ยวกราดเช่นนี้ข้าเกรงว่าจะเกิดหายนะขึ้นได้ข้าเสนอให้ท่านนั้นลงมือฆ่ามันเพื่อปกป้องจินถิงซานเอาไว้จะดีกว่าท่านประมุข ข้าเองก็คิดแบบเดียวกันคงมีแต่การสังหารมันเท่านั้นแหละจะหยุดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ได้ฟานลี่เทียนผู้เสริมสู่ยูชูผู้ต่อนี่มันแปลกเกินไปปกติแล้วภูเขาทองเป็นที่ที่พลุกพล่านสัตว์ธรรมดาไม่อาจที่จะเข้าใกล้แล้วทำไมสัตว์ร้ายตัวนี้ถึงมาที่นี่ได้ละพี่จี <coughs> บางทีนี่อาจจะเป็นแผนการของชนเผ่าอื่นก็ได้อย่าลืมไปว่าพวกชาวรุ่ยรีก็มีสัตว์ร้ายแบบนี้เช่นกันถ้าหากสัตว์ร้ายอย่างเทียนกูถูกส่งมาที่นี่พวกเราจะจัดการมันยังไงอีกล่ะหัวยูจิงนะครับหัววูเต๋าก็ได้ถามออกมาทุกคนเริ่มแสดงความคิดเห็นอย่างแข็งขันท้ายสุดแล้วลู่โจก็ห้ามปรามขึ้นเสียก่อนใจเย็นไว้ก่อน ลู่โจลอยไปบนอากาศนะครับเพียงชั่วพริบตาเดียวตัวเขาก็ได้ลอยอยู่เหนือศาลาเรียบร้อยแล้วลู่โจเหลือบมองที่ม้านะครับท่านปรมาจารย์เคลื่อนไหวแล้วเจ้าสัตว์ร้ายที่ถูกสาปนั่นมันจะได้ริมรสกับพลังการจู่โจมอันไร้เทียมทานของท่านปรมาจารย์แน่ดวงตาของโจจี้เฟินและฟานสงนะครับเต็มไปด้วยความประกายนะครับบัดนี้ลู่โจนะครับได้เรียกอาวุธนะลู่โจไม่ได้เรียกอาวุธในนามออกมานะครับตัวเขามองไปที่ม้าตัวนั้นก่อนที่จะโบกมือจี้เหลียงมานี่เสียงของลู่โจได้เปล่งออกมานะครับดังสนั่นหวั่นไหวทุกคนต่างก็ตกตะลึงม้าตัวนั้นมีชื่อว่าจี้เหลียงอย่างนั้นเหรอมันจะเชื่อฟังชื่อของมันจะเชื่อฟังผู้ที่เรียกชื่อมันเนี่ยนะนี่มันล้อเล่นกันสินะยังไงทุกคนยังคงเคารพลู่โจอยู่ดีนะครับแต่การกระทำมันก็ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกงุนงงในโลกของผู้ฝึกยุทธทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการทำให้สัตว์ร้ายเชื่องได้มันยากแค่ไหนแต่หากมันง่ายจริงๆป่านนี้นะครับทุกคนคงจะขี่สัตว์ร้ายเต็มท้องถนนแล้ว นอกจากนี้จีเหลียงยังไม่ถูกธิดาหอยสังควบคุมได้อีกด้วยสาวน้อยที่มีพรสวรรค์ในการสื่อสารกับสัตว์ร้ายยังไม่สามารถสยบม้าตัวนี้ได้ในขณะที่ทุกคนสับสนในตอนนั้นเองจี้เหลียงก็ได้ส่งเสียงร้องนะครับหลังจากที่มันส่งเสียงร้องเสร็จมันก็รีบวิ่งกลับมาที่ศาลาจินจิงซานทุกคนเห็นแบบนั้นนะครับถึงกับกลั้นหายใจม้าป่าตัวนี้นะครับ มันเป็นม้านะครับม้าป่าไม่ใช่หมาป่านะครับม้าป่าตัวนี้นะครับกำลังจะจู่โจมม่านพลังอีกครั้งงั้นเหรอยังไงซะสัตว์ร้ายก็เป็นสัตว์ร้ายอยู่วันยังค่ำหลังจากนั้นไม่นานนะครับจี้เหลียงก็วิ่งมาถึงชั้นพลังด้านนอก ลู่โจได้โบกมือเบาๆในตอนนั้นเองม่านพลังก็เปิดขึ้นนะนี่มันทุกคนต่างอุทานด้วยความประหลาดใจท่านปรมาจารย์แห่งจินถิงซานให้อนุญาตให้สัตว์ร้ายเข้ามาในม่านพลังจีเหลียงได้วิ่งผ่านม่านพลังที่ถูกเปิดนะครับเมื่อมันเข้ามามันก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวช้าลงและดูสงบมากยิ่งขึ้นมันวิ่งเหยาะๆไปหาลู่โจอย่างเชื่อฟังก่อนจะส่งเสียงออกมาเบาๆสัตว์ร้ายนี้ไม่ได้โจมตีมันเลือกที่จะคุกเข่าแทนสัตว์ร้ายนี้ในที่สุดก็ยอมจำนนให้กับลู่โจเมื่อเห็นแบบนั้นทุกคนต่างก็ตกใจนะครับพูดไม่ออกนี่มันเกิดอะไรขึ้นชีเหลียงไม่ใช่ม้าตัวเดิมที่ยิงพยองและเกี้ยวกาดอย่างนั้นเหรอทำไมอยู่ๆมันจึงยอมจำนนกันผู้อาวุโสต่างก็ตกตะลึงหัวอยู่จิงโค้งคำนับและผู้เริ่มพูดขึ้น ท่านปรมาจารย์ท่านทำแบบนั้นได้ยังไงกันลู่โจรูปเขาของตัวเองนะครับตัวเขายิ้มโดยไม่ตอบอะไรกลับมาและเพราะแบบนั้นยิ่งทำให้ลู่โจดูลึกลับมากยิ่งขึ้นแทบที่จะเป็นไม่ได้เลยแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะไม่รู้สึกอิจฉาลู่โจพยักหน้าอย่างยินดีบางที นี่มันต้องเป็นความสามารถพิเศษของฉันแน่ <laughs> ก็ในที่สุดนะครับจี้เหลียงนะครับม้าป่า อาชานะครับประโยงก็ได้มาถึงยังจินถิงซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าสัตว์ขี่ในตำนานตัวนี้นะครับจะเอาเรื่องใช่ย่อยนะครับดีไม่ดีมันอาจจะแข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวยิ่งกว่าไปเจอกับบีเอียนด้วยซ้ำไปแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบสัตว์ขี่ในตำนานตัวไหนของลู่โจมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเจอ บีเอียนหรือว่าจี้เหลียงนะครับสัตว์ในตำนานตัวล่าสุดของลู่โจซึ่งมีลักษณะเป็นม้าสีขาวนะครับที่มีแผงคอสีแดงมีความเร็วเป็นเลิศและมีความ เร็วนะครับความจุดเด่นมันก็นั่นแหละครับส่วนความสามารถพิเศษอื่นๆเหมือนกับไปเจอและบีเอียนที่มีพลังมงคลกับมีพลังในการนู่นนี่นั่นก็ต้องมาดูว่าจี้เหลียงในอนาคตเนี่ยมีพลังอะไรนะครับแต่ ม้าตัวนี้ค่อนข้างพยศนะครับ ถ้าดูจากการที่มันไม่พูดคุยกับหอยสังเนาะขนาดหอยสังที่ควบคุมสัตว์สามารถพูดคุยสื่อสารกับสัตว์ได้คนนั้นยังไม่สามารถที่จะสยบสัตว์ตัวนี้ได้เลย ม้าตัวนี้นะครับมันจะต้องมี อะไรมากกว่านี้แน่นอนก็มาดูนะครับว่าในอนาคตมันจะสนิทกับใครในจินถิงซานบ้างหรือเปล่าก็เหมือนกับไปเจอแล้วก็บีเอียนนะครับค่อนข้างจะชอบหยวนเอ๋อเนาะหยวนเอ๋อก็จะเข้าไปลูบหัวเล่นหัวอะไรได้ปกติแต่ถ้าเป็นหมิงซืออินหรือคนอื่นๆนะครับสังเกตดูนะครับเวลาเดินไปที่หาไปเจอนะครับมันก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดใส่นะครับก่อนนั่นเลยครับจบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้าตอนที่527นะครับเจ้าเต็มใจที่จะฝึกวรยุทธ์กับข้าหรือเปล่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ